อ่า André หันมาหามามีได้สิเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมามีเดินเองก็ได้ อย่าลองเดินอ่ะโลกหน้ามวยตุ้ยเลย ฮะ เป็ดอยู่ตรงไหนเป็ดอยู่ตรงไหน เดินหาเป็ดสิลูก เดินหาเป็ดยังไงเหรอ หาหาเป็ดยังไง เดินหามามีมามาเดินมาเรื่อยๆฮึบฮึบฮึบโอ้ยกระโดดอีกแล้วเราอะ มามีบอกให้เดินดีๆเดินไงเดินดีๆอะ เดี๋ยวล้มขมำไปแล้วคราวเนี้ย ป๊าป๊ามันไม่ให้มามีพามาถ่ายรูปอีกเลย มองกล้องด้วยเดินแล้วมองกล้องด้วย ฮะ เดินแล้วมองกล้องด้วยดิ แล้วขย่มใหญ่เราอะ ขย่มใหญ่เลย ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้โห เป็ดมันไปไหนหมดโอ้ยคนเข้าอาหารมาให้เป็ดกินนะลูก มันก็ไปหมดเลยจี
อะไร
ไม่มาหาเราเลยเป็ดอะ
อืมอะไร
เห็นไอ้นั่นยายสินะบนหัวยายน่ะไอ้สองอันให้ห้อยน่ะจะเอาสิน่ะ อันไงนั่นไง
โอ้ย
เอาแม่อุ้มขึ้นบอกหนูด้วยถ่ายตามขึ้นไม่ทัน
โอ้ย
ไหนหันมายิ้มกับมาม่าก่อน ยิ้มยังไง André เห็นมาม่าไหมเนี่ยลูก ฮะอยู่นี่ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ อยู่นี่ มองกันมั่งสิเฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อ่าต้องให้ถ่ายช้อนขึ้นนะเลิกเอ้ ดีนะไม่ใช่ลูกสาวอะ ไม่ใช่กระโปรง ฮะเห็นหมดเลยถ่ายข้างล่างเงี้ย ดูดูแม่ดึงผ้าพันคอเขาลงหน่อยสิเขาเข้าปากเขาละ ฮะหนูจะทำปากน่าเกลียดอย่างนั้นดิลูก เอายิ้มยิ้มอ่ะ ยิ้มยิ้มยังไง อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ เอ้ยแม่เอาเอาลงหน่อยดิแทะผ้าพันคอตัวเองละ อือหืออือหือ เหลาเนี่ยเหลาเนี่ย
โอ้ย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 เป็นหนุนหนัง
หนูจะเดินอีกไหมลูก จะเดินอีกว่าง่วงนอนแล้วเจ๊กลับบ้าน
หน้าเหลืองแล้ว
กลับบ้าน
อะไรลูก โอ้โหหนูหาดูดอะไรละ
กลับบ้านแล้วหันหันมาหันมาบ๊ายบายก่อนหันมาบ๊ายบายกล้องก่อนลูก
นี่นี่มันนี่
ลูกหันมาบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมามิไปหาก็ได้อะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวมามิหมุนไปหา
แย่
เดี๋ยวมามิหมุนไปหาตาเอ๋ André André จ้าเอ๋ จ้าเอ๋กับมามิก่อนบู จ้าเอ๋ อ้าวอ้าว bye bye กัน แล้วทำมือ bye bye กัน bye bye กล้องก่อนยังไง bye bye ครับบอกเลย bye bye ครับ bye bye ครับยังไง ฮะ
หนาวลูกหนาวนะหนาวหัวปะ
เอาแค่นี้เนาะกลับบ้านกัน